คิดถึงแม่ดวงใจตอนที่เราเคียงกายเคียงคู่ไม่รู้อายแต่ตอนนี้เธอคู่ใคร นั่งมองแสงดวงจันทร์ดวงดาวนับร้อยพันเหมือนเราจะรักกันแต่ความจริงมันน้อยจัง เป็นอะไรที่พูดยาก โอเคมาดูวิธีการเล่นนะครับเพลงนี้ถ้าจะให้เสียงตรงกับคีย์ของต้นฉบับเราจะทาบคาโป้อยู่ที่ช่องหนึ่งนะครับ คอร์ดที่เล่นก็จะเล่นแค่4คอร์ดนะครับจะเป็นคอร์ด D minor คอร์ด G คอร์ด C A minor จะเล่นวนทั้งเพลงเลยมาดูวิธีการตีคอร์ดนะครับ วิธีการตีคอร์ดจะตีแบบนี้นะครับ ลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้น เปลี่ยนนะครับ ลงขึ้นตรงนั้นพอเราตีขึ้นที่สุดท้าย เราปล่อยมือเตรียมจะไปจับคอร์ดอื่นนะครับปล่อยมือที่จับคอร์ด เราปล่อยแล้ว ลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นที่สุดท้ายเราจะปล่อยเลย เพราะว่าถ้าไม่ปล่อยเดี๋ยวเราไปจับคอร์ดอื่นไม่ทันนะครับ ตีไปแบบนี้ทั้งเพลงเลย ลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงลงขึ้นลง คิดถึงแม่ดวงใจตอนที่เราเคียงกายเคียงคู่ไม่รู้อายแต่ตอนนี้เธอคู่ใคร เล่นแบบนี้ทั้งเพลงเลยหรือว่าไอ้ลงขึ้น ตอน สุดท้ายเราตัดออกก็ได้นะครับเราตีแค่ ลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนก็ได้นะครับ ดูตัวอย่างนะครับ ท่อนเดียวเลยเพราะผมได้แค่ท่อนนี้ท่อนอื่นไปไม่ถูก คำถามที่อยู่ในหัวใจมันเป็นอะไรที่พูดยาก <laughs> ไม่เอาดีกว่า เอาแค่ท่อนเดียวเดี๋ยวท่อนหลังไปฝึกกันเอง <laughs> ไม่ต้องใส่ลงขึ้นก็ไปนะครับ คิดถึงแม่ดวงใจตอนที่เราเคียงกายเคียงคู่ไม่รู้อายแต่ตอนนี้เธอคู่ใคร นั่งมองแสงดวงจันทร์ดวงดาวนับร้อยพันเหมือนเราจะรักกันแต่ความจริงมันน้อยจัง โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย